โยนให้ดูสูงที่สุดนะครับ เอาลงตรงหน้าเลยก็ได้ครับ On the face นะ good โอเค ระวัง sunglasses นะ โอเคครับผม โอเค three พร้อมยัง เอาอีกไหมอีกคนไหมอยากได้อีกสักสองคนเนี่ยไม่ได้เหรอ
พี่ยาพี่ยาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเห็นทีมเนาะ
โอเค สามสองหนึ่งเริ่ม โอ้โห ใช้พลังหนีบนะฮะ ต่อไปนะครับผม มาแล้ว เริ่มโอ้โหยังสูสีครับคู่นี้ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหเอาแล้วโยนให้เขาทำไมเหรอโยนให้เขาทำไม แล้วก็ผลักแตกเอาโอ้โหเต็มเต็มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มอ่าแต้มที่สองนะครับ เล่นเพื่อเสมอจะเสมอหรือแพ้นะครับ โอ้โหเสมอแล้วมาแต้มนี้นะครับ แต้มตัดสินนะครับ แต้มตัดสินเล็งเลยหนึ่งสองสามโอ้โหไม่